อืม ไม่ต้องดูแลก็ได้เพราะพี่มีคนดูแลแล้วคือแฟนพี่เบอร์หนึ่ง
ดูแลตัวเองยังไม่รอดเลยจ้า
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ โอ้ไม่เจอปืนชาร์จหรือวะ โอ้พี่พรุ่งนี้ตีสี่แรงก็รีแรงแล้วอ่ะ หนูว่าหนูจะเอา150ดาวซีซั่นนี้แต่แรงใหญ่ก็จะเอามาเตินดันยาวยาวๆเลย แต่ว่าใครจะแบกเราก่อน ทุกวันนี้ให้เด็กแบก
ก็หนู
รู้ได้ไงอ่ะ
Hitless mission accepted.
ไม่พี่รู้ได้ไงว่ามสาม พี่รู้ได้ไงว่าอยู่มสาม
ไปที่คลังแสง
ตอนที่10วันที่14ก็มสองนะ14บางคนก็มสองนะ อุ้ยพี่เก่งเกิน ก็ไม่รู้ว่าจะต่อที่เดิมหรือจะย้ายที่ใหม่ยังไม่รู้
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อืม15 ปีนี่15 ปีนะหนูเพิ่ง14คือแบบว่าเรียนก่อนไงประมาณนั้น
อ๋อ
ไม่หรอกบางคนก็ที่จริงอ่ะควรอยู่มสองแต่มาอยู่มสามได้อ่ะอันนี้
เพราะว่าเขาอยากแล้วว่า
ว้า ย อ่า จ้ะ ฮะ เอาเหรอ หนูไม่เจอปืนชาร์จที่ดีเลยวะ
Hitless mission accepted.
ใครมีชิปสามอันบ้าง อยากได้ชิป โอ้ยจะเป็นเกม อะไรกูไม่พูดดังเลย คุยกับใครอ่ะ พี่คุยกับใครอ่ะ พี่เบอร์หนึ่งไม่เปิดไมค์เหรอ เขางอนพี่แน่ๆไม่ อุ้ย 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 นะปีกว่าแล้วขอ คนคนหนู7 เดือนแล้วค่ะพี่พี่ พี่เบอร์หนึ่งหนูไปด้วยได้ไหม ขับรถไปได้ ไปด้วย ไปด้วยครับไปด้วยไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นอ่ะกดนั่งไม่ได้เฮ้ยกดนั่งไม่ได้ โอเคได้ละ ไปด้วยพี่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  พี่คะ พี่คะไม่เปิด พี่เบอร์หนึ่งเดี๋ยวหนูจะไปก่อนแล้วขอตัวไปนะพี่ พี่เบอร์หนึ่งเดี๋ยวหนูขอแล้วพอตัวไปนะ อ้าวอ้าว
ของอยู่นี่
อ้าว เอ็มแปดอยากเล่นแต่ว่าจะเล่นวีเอส โอ้เออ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 กูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว อยู่ไหนอะพี่ พี่ไหวเปล่า
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อุ้ยเจ็บใจ เอ้ยหนูยิงไม่ได้หนูแหลกอะ เราถอยดีกว่าไหมพี่ เอ้ยเจอขับรถมาน่าเกลียดอะ
อืมคุณแก
รถพังรถพัง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ขอช่วยพี่เบอร์หนึ่งก่อน พี่เบอร์หนึ่งหนูขอ damage ได้ไหม
เอ้า
อืม
เอาไม่ทันนะ
ให้ damage 131หน่อย
ขอของหน่อย
พี่ไปช่วยเบอร์สองก่อน เดี๋ยวพี่เบอร์สองคุย พี่หนูขอ damage หนูขอ damage
Double kill.
เฮ้ย ผมมันจะไม่ขึ้น แรงหนู
ขอคน14
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย Triple kill.
อืมคุณแก <laughs> หมายสุดได้นะ นี่ไม่
Quadra kill.
โอ้ไม่ทันอ่ะ
หนูกดอีโมจิหน้าบึ้งไป จะกดไอ้นั่นร้องไห้เศร้า ไม่กำลังจะกดอีโมจิเส้นเราหนูเหอะมากดหน้าบึ้งใส่พี่เขาเฉยชิบหายแล้วกูว่าเขาด่าในใจแล้วแหละ
ฮะ
ไม่ไงเมื่อกี้หนูกดหน้าบึ้งใส่พี่เขาไง กลัวเขาโก้ แล้วก็แบบเราเป็นเด็กที่ไม่ดีซะด้วย
นี่คนแก่นี่ก็อยู่เนาะ
Team Wipeout.
มีตัวเพิ่งลงสามตัวคนแก่ บนหลังคามีตัวนะ เนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ช่วยด้วย Wipeout. Killing spree.
ขอบคุณนะ
Wipeout. ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ขอยาหน่อย Killing spree.
หนูได้มี
อื
Killing spree.
ม
นะ
ขอบคุณนะ Killing spree. Killing spree.
ดูดูจอเอง
Killing spree.
คนข้างห้อง
Team wipeout.
ไอ้เหี้ย มาสักทีอีดอก
อ่า
เต้นไปเลย
อืม ยังไม่ใจตอนนี้ตามปี
ฮะ
ยังไม่ใจ
ยังไม่ใช่ตอนนี้ อืม